ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างอาคารอเนกประสงค์เพื่อใช้เป็นที่พักญาติผู้ป่วย วชิระบรรพต ณ วัดเขารังสามัคคีธรรม ตำบลรัศดา อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต โดยร่วมทำบุญได้ที่วัด หรือทำบุญผ่านธนาคารออมสิน เลขบัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ สาม ห้า เก้า เก้า ศูนย์ เก้า ชื่อบัญชี วัดเขารังสามัคคีธรรม หรือผ่านพร้อมเพย์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง สี่ สอง ชื่อบัญชี วัดเขารังสามัคคีธรรม หรือสามารถติดต่อสอบถามโทร ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง สี่ เจ็ด แปด หก หก จึงขอเจริญพร แด่สาธุชน ผู้มีจิตศรัทธาได้ทราบโดยทั่วกัน พระครูบรรพตสารธรรม เจ้าอาวาสวัดเขารังสามัคคีธรรม